สวัสดีครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอารถคันนี้ไปเที่ยวที่แก่งกระจาน3วัน ไปนอนอยู่3คืน ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เรื่องรายละเอียดในการไปเที่ยวก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้คุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ พอพูดถึงไปเที่ยวในช่วงโควิดนี่ก็อาจจะมีประเด็นขึ้นมาเอ๊ะ ทำไมไม่กักตัวอยู่ที่บ้านไปเที่ยวทำไมมันเสี่ยงต่อโรค ที่ลุงไปนี่ก็พิจารณาดีแล้วครับ คือเรื่องความเสี่ยงต่อโรคนี่ก็มีข้อมูลมาจากเพื่อนที่ไปอยู่ที่แก่งกระจานก่อนหน้านั้นประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยก็ไปอยู่ที่นั่นเดือนกว่าไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวครับ มีอยู่เต็นท์2เต็นท์3เต็นท์ประมาณนี้นะฮะตอนที่ลุงไปก็เป็นอย่างที่ว่าเลย ที่แก่งกระจานมีลานกางเต็นท์ A B C D ที่ลาน A มีอยู่ 4-5 เต็นท์ ลาน B มีอยู่3เต็นท์ลาน C ลาน D ไม่มีเลย คนน้อยครับเพราะเหตุผลแรกที่ไปคือว่ามัน ไม่ค่อยมีคน ถ้าเทียบกันแล้วก็ จะพูดว่ามันปลอดภัยมากกว่าที่บ้านที่อยู่ในกรุงเทพก็น่าจะพูดได้นะ แต่ ก็ ลุงไม่ได้ชักชวนให้ไปกันเยอะๆนะครับ คือสถานการณ์ที่ลุงไปนี่มันน้อยไง เราก็ถือว่าปลอดภัยกว่าเราก็ไปด้วยความสบายใจ แต่ว่าถ้าแห่กันไปเยอะๆมีเต็นท์ลานละ 20-30 เต็นท์ อันนี้คงไม่ค่อยปลอดภัยแล้วมั้งเพราะคนเยอะมันก็เสี่ยงเยอะเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมฮะ ก็โดยสรุปแล้วตอนที่ไปก็มีอยู่แค่ 3-4 เต็นท์แหละความเสี่ยงก็คงน้อยนะฮะ มีนิดเดียวตอนใช้ห้องน้ำร่วมกันอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นความเสี่ยงที่พอรับได้ก็ไป แล้วข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งคือ ลุงไปด้วย camper van ถ้าสมมติไปจอดอยู่จุดหนึ่ง ตรงนี้ เสร็จแล้วมีคนมากางเต็นท์ใกล้ๆห่างไปแค่ 4-5 เมตร เราไม่อยากจะเสี่ยงเราก็แค่ขยับรถไปจอดห่างไปสัก 20-30 เมตรอย่างเงี้ย มันก็ง่ายใช่ไหมฮะ เราไม่ได้กางเต็นท์ไม่ต้องมาถอนสมอต้องเก็บเต็นท์ไปกางใหม่เสียเวลาอีกเป็นชั่วโมงประมาณนั้นอันนี้มัน camper van นะก็สตาร์ทชึ่งบึงหนีเลยนะแม้กระทั่งถ้ามันแออัดจะเยียดกันหลายๆเต็นท์ทุกๆลานเต็มไปด้วยเต็นท์ทั้งหมด หนีกลับบ้านยังง่ายเลย สตาร์ทรถกลับบ้านได้ตลอดเวลา นะฮะเป็นข้อได้เปรียบของ camper van มันเยี่ยม <laughs> โดยสรุปก็ไปอยู่ที่นั่น3วันนะฮะทั้งเขาทั้งเราก็ต่างคนก็ต่างสำนึกสำเนียกกันนะฮะว่ามันเสี่ยงต่อโรคเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยได้สุงสิงนะครับ เต็มที่เดินผ่านไปมาก็ทักทายสวัสดีครับมากี่คนครับ แล้วก็ผ่านไปแค่นั้นนะฮะคำสองคำผ่านไป เราเองก็ไม่ค่อยอยากสุงสิงเขาเองก็คงไม่ค่อยอยากนะฮะ ทีนี้ไปอยู่ที่นั่นเงียบๆอยู่3วัน มีอยู่วันหนึ่ง มีคนเข้ามาทักทายและพูดกับเราโดยเจตนา เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งตัวสูงท่าทางทะมัดทะแมงเชียว แต่งชุดดำ ทะมัดทะแมงมาก เดินเข้ามาทักทาย ไอ้เราก็คิดว่าเอ๊ะเธอคงมาคุยเรื่องรถบ้านอะไรเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นนะฮะ แต่ไม่ใช่ครับเธอมาคุยเรื่องรถบ้านก็จริง แต่เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆไปดูกันครับว่าเธอมาคุยเรื่องอะไรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบข่าวดีมากๆเลย น้องคนนี้เชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะนางสาวเนตรนภางามเนตรค่ะตำแหน่งนักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการนะคะเป็นผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ
ครับผช.อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ เธอมีข่าวดีจะบอกคือ เธอมีโครงการที่จะทำที่จอดรถแคมปิ้งหรือว่าจอดรถบ้านนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ตั้งใจจะทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้ก็ไม่ไกลจากห้องน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ เห็นวิวน้ำ
วิวเขื่อน
ที่นี่ครับผม เรามีอะไรจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ
ก็คือค่ะทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็มีการออกแบบนะคะแล้วก็มีการวางแผนที่เราอยากจะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในทุกรูปแบบบริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานหรือบริเวณนี้นะคะ
ครับผม
ทั้งไม่ว่าจะเป็นการ แคมปิ้งกางเต็นท์พักแรมหรือแม้กระทั่งเป็น RV Park หรือ camping car นะคะ
อือฮึ
ก็เราก็อยากจะ แบ่งแยกเป็นโซนแล้วก็มีการจัดโซนอย่างชัดเจนเช่นรถบ้านเนี่ยค่ะมาถึงแล้วต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้มาในส่วนหรือโซนที่สำหรับจอดรถบ้านดังนั้นในส่วนหรือโซนดังกล่าวเนี่ยเราก็จะปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็จัดสถานที่ให้ถูกต้องและก็ถูกหลักกับการจอดรถบ้านไม่ว่าจะเป็นขนาดต่างๆนะคะที่เหมาะสมแล้วก็
อือฮึ ครับผม อืม
มีการสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมที่จะใช้กับรถบ้านไม่ว่าจะเป็นพวกไฟฟ้าแล้วก็น้ำ
อืม
นะคะ
ครับ
น้ำแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากห้องน้ำห้องสุขาค่ะอันนี้เป็นแผนที่ทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจะดำเนินการต่อไปค่ะ
อืม ครับผม เมื่อไหร่น้องเมื่อไหร่
ก็คิดว่าถ้าปรับปรุงภูมิทัศน์เสร็จในโซนนี้ก็จะเริ่มดำเนินการเป็นงานแรกๆที่เราจะทำเลยค่ะก็คือเร็วๆนี้ค่ะ
อืม ครับผม
ไม่น่าจะเกิน1 เดือนนะคะ
โอเคจองนะหนึ่งเดือนนี่หนึ่งน้ำคงจะเต็มเขื่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีที่จอดรถบ้านตรงนี้กี่คันครับ
ตรงนี้เราตั้งเป้าไว้ตรงนี้เหมาะสำหรับจอดประมาณ3คันเราจะไม่ให้แออัดด้วยนะคะแล้วก็เป็นมาตรการที่เกี่ยวกับโควิด
อืม
-19 ด้วยนะคะก็คือให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกตางๆแล้วก็
อ๋อครับ อืม่
มีความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็ได้สัมผัสธรรมชาติค่ะ
อือฮึ โอเคเมื่อกี้เราคุยกันหลังกล้องว่า <coughs> ความกว้างสัก5 เมตรหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับคันหนึ่งเสร็จแล้วเราควรจะเว้นวรรคสักหน่อยแล้วค่อยไป5
ค่ะ
เมตรคันที่สองประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่มานะคะเดี๋ยวจะ
<laughs> ขอบคุณครับ ได้ครับเดี๋ยวพี่ทิ้งเบอร์ไว้ให้อย่าลืมนะ
ไม่ลืมค่ะ
ขอเป็นปฐมฤกษ์
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีคะ
ครับสวัส่ดีครับ น้องเขาชื่อน้องกล้าวครับเป็นผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานที่นี่ ก็อย่างที่เธอบอกนะครับ ทางแก่งกระจานมีโครงการที่จะทำที่จอดรถบ้านเมื่อกี้ถามเธอในคลิปว่าตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมเธอบอกว่าใช่นี่ครับนี่คือตรงนี้หลังป้ายลานกางเต็นท์โซนบีเนี่ยครับนี่ครับตรงนี้ มองไปข้างหลังป้ายตามแนวต้นไม้ นี่แหละครับ อุทยานกำลังจะจัดที่จอดรถบ้าน3คันตรงนี้ ทีนี้จุดประสงค์ที่น้องกล้าวเธอเข้ามาทักทายและชวนลุงคุยเนี่ย เธออยากได้ข้อมูลครับ อยากได้ข้อมูลว่าคนใช้รถบ้านเนี่ยต้องการอะไรบ้างที่จุดจอดรถบ้าน ลุงก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปว่าสถานที่จอดที่มันมีขนาดที่พอดีกับรถบ้าน ทีนี้ลุงใช้ camper van ที่เป็นรถตู้ ก็ประมาณ 5 เมตรคูณ6 เมตรก็เหลือๆแล้ว แต่ ถ้าท่านอื่นที่ใช้รถบ้านขนาดใหญ่ขึ้น ใหญ่ปานกลางหรือใหญ่มากๆ หรือเป็นรถลากเป็นตู้เขาเรียกอะไรตู้คาราวานลากเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ขนาดมันเท่าไหร่ล่ะ กว้างยาวเท่าไหร่ รวม awning ออกมาด้านข้างด้วย เป็นเท่าไหร่ ก็ ช่วยๆกันให้ข้อมูลกับน้องกล้าวเถอะนะครับ ก็สามารถจะตอบใน YouTube นี้ หรือว่าใน Facebook My Camper Van Thailand นะฮะ ขอเป็น 2 จุดนี้ก็แล้วกันนะฮะ ใน YouTube Camper Van เที่ยวไปตามใจฉันนี้ แล้วก็ใน Facebook My Camper Van Thailand น้องกล้าวเธอให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ละ และเดี๋ยวจะชักชวนเข้ามาใน 2 จุดนี้ก็คือใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ที่ว่านั้นเพื่อที่จะรับข้อมูลนะฮะ เพื่อที่จะรับข้อมูล แล้วก็จะได้ไปจัดการดีที่สุด ก็ ช่วยๆกันแชร์แล้วก็ให้ข้อมูลกันมานะครับ